สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ลักษณะพ่อควายที่ผสมพันธุ์ ได้หมายความว่ามีประสิทธิภาพนั่นก็คือในเรื่องของลักษณะนะครับนะนี่คือพ่อควายที่ลุงบุญส่ง ไม่ปล่อยติดฝูงนะครับนะแยกมัดไว้นอกฝูง เพราะมีพ่อควายอีกตัวหนึ่งที่คุมฝูงอยู่ แต่ลุงบุญส่ง ใช้พ่อควายตัวนี้เป็นการผสมในเรื่องของเขาเรียกว่าให้อีกตัวหนึ่งนั้นไปเขาเรียกว่าไปกระตุ้นนะครับนะที่ให้อีกควายตัวเมียอีกตัวหนึ่งนั้นติดสัดไวพอกระตุ้นเขาคอเคลียร์อยู่ประมาณ1วัน พอวันรุ่งขึ้นลุงบุญส่งก็ใช้พ่อควายคือตัวนี้คือพ่อทองสูง150 เซนขึ้นนะครับนะที่ลุงบุญส่งผสมแล้ว ค่อนข้างที่จะติดนะครับนะถึง 90% นั้นก็คือมีบางเขาเรียกว่ามีบางช่วงที่เขาผสมเยอะ แล้วไม่ค่อยติดนั่นก็คือพ่อควายนั้นผสมเกินขนาดหรือผสมเกิน เขาเรียกว่าน้ำเชื้อที่จะผลิตทัน ส่วนองค์ประกอบที่น้ำเชื้อผลิตทันนั้นก็คือเราสังเกตง่ายๆครับ นั่นก็คือในเรื่องของการที่ท่านจะซื้อพ่อควายต้องเขาเรียกว่าให้ลูกกระโปกนะครับนะโตๆนะครับนะยิ่งดีนี่ก็คือเป็นช่วงที่ตอนเย็นลูกกระโปกเขาก็ค่อนข้างที่จะโตนะครับนะพ่อควายคือพ่อทองตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ที่ลุงบุญส่งต้องเผยแพร่ครับ เพราะลุงบุญส่งไม่หวงอยู่แล้วในเรื่องของขอเรียกว่าความรู้และประสบการณ์ครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆ FC และลูกๆหลานทุกคนนั้น ลองติดตามข้อมูลของลุงบุญส่ง ทุกอย่างนั้นลุงบุญส่งพิสูจน์ดูแล้วนั้นก็ค่อนข้างที่จะเป็นจริงและได้ผลค่อนข้างที่จะแน่นอน เมื่อก่อนนั้นลุงบุญส่งก็ไม่ได้เน้นในเรื่องของพ่อควายครับ คือปล่อยติดฝูงโดยตลอด เพราะบางครั้งควายตัวเมียนั้นเขาเรียกว่าติดสัดหรือผสมพันธุ์นั้น ค่อนข้างที่จะหลายตัว เขาผสมไม่ทันครับ เพราะว่าหนึ่ง กำลังตก ไม่มีกำลังหรือ ผลิตน้ำเชื้อไม่ทัน ก็ทำให้การติดสัดครั้งนั้น ก็ เขาเรียกว่าไม่ติดไม่ติดนี่หมายความว่า เขา ก็จะต้องขึ้นซ้ำอีกนะครับ เขาเรียกว่าติดสัดซ้ำอีก ก็จะกินเวลาเราไปเรื่อยๆ บางครั้ง บางตัวติดสัดถึง 10 กว่าครั้งที่ลุงบุญส่งเคย มีสถิติอยู่นะครับนะนี่ควายตัวนี้ก็คือ พ่อทองตัวนี้ไม่ได้ผสมพันธุ์ครับ มีพ่อควายที่ลุงบุญส่งปล่อยติดฝูง ให้เขาไปกระตุ้นตัวเมีย เพราะควายตัวนั้น ค่อนข้างที่จะหนึ่งความส่วนดีเขาก็นะไม่หนีฝูงสอง เขาพยายามต้อนควาย ที่ ไม่ค่อยจะติดฝูงนั้นมารวมฝูง เพราะเขาหวงในเรื่องของตัวเมียไปติดฝูงอื่น เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันมีสิ่งปลีกย่อยที่เราสมควรที่จะต้อง ให้ความสนใจและลงรายละเอียดเพื่อที่จะ ให้มีประสิทธิภาพ นี่เขาก็ผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับนะสองครั้งหรือสองที นะครับ และครั้งที่สาม ก็จบลงไปหมาดๆก็หมายความว่าทั้งสามครั้งแล้วครับ นี่เขาจะนะครับนะคอเคลียร์ที่จะผสมครั้ง ที่สี่ นี้ก็จะเป็นสถิติที่ลุงบุญส่งพ่อควายตัวนั้น นะครับ ผสมไม่ติดแล้วพ่อควายทองตัวนี้มาผสมแล้วจะติดไหม แต่ที่สำคัญนั้นลุงปล่อยติดฝูง แล้วก็จะมีพ่อควายตัวหนึ่งนั้นมาผสมทำซ้ำถ้าแสดงว่าติดก็แสดงว่าติดของพ่อควายตัวแรกคือพ่อทองตัวนี้ นะครับนะที่ผสมไปแล้ว3ครั้ง นะครับนะในเวลา ใกล้เคียงกันคือช่วงเช้าครับ นี่คือเป็นในเรื่องของ การเขาเรียกว่า ทำสถิติและเขาเรียกว่าเป็นเชิงวิจัย ของเขาเรียกว่าการ เก็บสถิติหรือเก็บงานวิจัยไป เขาเรียกว่าเทียบเคียงกันไปได้ความรู้เสริมเพิ่มเติมในเรื่องของ รีเสิร์ชหรือการวิจัยนี่เป็นสิ่งที่ เราทุกคนนั้นไม่ว่าเป็นอาชีพไหนๆครับ ต้องมีสถิติและเป็นการวิจัยเชิงเปรียบเทียบ ว่าสิ่งไหนดีหรือไม่ดีเราก็จะได้รู้ นี้ลุงบุญส่งเมื่อก่อนนั้น ปีที่แล้วนี้ลุงบุญส่งไม่ได้เน้น เพราะลุงบุญส่งแยก ฝูงควายแล้วก็เอาควายอีกตัวหนึ่งนั้น ไปอยู่อีกฝูงหนึ่งก็คิดว่าจะเพียงพอแต่ที่ไหนได้ครับ ปีที่ผ่านมานั้นพ่อทองนี้ก็ผสม คือไม่ติดหรือการกระตุ้นไม่เพียงพอ ก็ทำให้แม่ควายนั้นจำเป็นที่จะต้องข้ามปีนะครับนะ ไม่ติดลูกไม่ติดสัตว์ หรือผสมพันธุ์ไม่ติด ปีนี้เกือบจะ 5-6 ตัวครับ ก็ลองดูนะครับนะ ควาย 5-6 ตัวนั้นก็พลาดจากการได้ลูกไป นี่คือความรู้ใหม่ที่ลุงบุญส่งเผยแพร่ ลุงบุญส่งไม่หวงครับ ถ้าใครอยากรักที่จะ เขาเรียกว่าทำงานให้มีประสิทธิภาพและได้ในเรื่องของการปลดหนี้ปลดสิน หรือเรามีครอบครัวที่มั่งมีศรีสุขหรือยั่งยืนนั้น นี้ต่างหากที่คนเรานั้นพลาดจากการติดตามและประเมินผล หรือเป็นการวิจัยเปรียบเทียบง่ายๆครับ เราไม่ต้องมีความรู้อะไรมากมาย เพียงแต่เราจดสถิติหรือสังเกตในเรื่องของควายมันทำไมถึงผสมพันธุ์ไม่ค่อยติด หนึ่ง ที่ลุงบุญส่งบอก พ่อควายผสมเกินขนาด เพราะผสมเกินหลายครั้งในวันเดียวกัน น้ำเชื้อผลิตไม่ทัน ก็เหมือนกับผสมฟรีในครั้งนั้นนะครับนะ ก็ไม่ติดสัด นี่พ่อทองนี่ผสมไปแล้วนะครับนะ แทบทุกตัวนะครับ ในลุงบุญส่งแยกออกมาเป็นในเรื่องของการให้ลูกควายนั้น หนึ่ง ได้กินนมเต็มที่ สอง เขาไม่กลัวฝูง ไม่กลัวตัวอื่นมาแย่ง สอง นะครับนะ ก็ป้องกันพี่นะครับนะ มาแย่งกินนมน้อง นี่ก็เป็นในเรื่องของความรู้ใหม่ที่ลุงบุญส่งก็ฝากเป็นข้อคิดและให้แนวปฏิบัติของเพื่อนๆ FC และลูกๆหลานทุกคนนั้น ลองเก็บไปคิดและนำมาปฏิบัติดู ทุกอย่างนี้ลุงบุญส่งแบ่งปันครับ เพราะว่าความรู้ต่างๆนี้ถ้าเราไม่เผยแพร่ไม่แบ่งปันความรู้ที่เราพยายามค้นคว้าและศึกษาและรีเสิร์ชหรือทำการวิจัยนี้ หรือเชิงเปรียบเทียบ หรือเก็บสถิตินะครับนะ เป็นข้อมูลเอาไว้นั้น เราก็จะได้รู้ว่าสิ่งไหนที่ทำแล้วล้มเหลว และสิ่งไหนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จครับ ครับ ลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ